สวัสดีครับอยู่กับผมชายเอฟดัมซิ่งนะครับ
มาทำสามสามบ้าง ไอ้เจ๋งมาลงเยอะเลยอ่ะเออโอ้
นี้ <laughs> นี่เราจับปลาครับ เอาไวโคจับปลา ปตังสมจัง ตกขึ้น เจ้ามาร์คไฟครับ สองร้อย
มาหน่อย
<laughs> ปลาเยอะครับปลาเยอะสานี้ ปลาเยอะมาก
สับนี่รู้ล้าเลย
โอ้ยมันจะรู้หลาแล้ว
อันนี้หมดโลป่ะ
เนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ใหญ่มากครับ จะทำเมนูอะไรคืนนี้
ลาบเผา
ปลาเผาเหมือนเดิม วาซัน
หรือไม่ชอบบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว
<laughs> โอ้ สระ เอาสระลงอีกครับ เอาดินไปถมสระเก่า ฝั่งนู้นก็เหลืออยู่ครับที่ตะวันออก ยังไม่ได้เอาน้ำลง ถ้าเอาน้ำลงตรงนู้นก็เยอะเหมือนกัน นู่นนู่นลงละ แมคโครเสียเต้ยครับ เสียเต้ย ศรีสะเกษเสียเต้ยดินด่วนครับ มีปลาไหลอยู่เนาะ
นะเอาดำต้นลงไว้มันไหลมันนั่นดำต้นมันไหลปืนที่น้ำมันนะนี่
มืดแล้วอะปลา มืดแล้ว
ซาด เดี๋ยวมือปืนมา <laughs> ตัวตลอดตัว กับพิซซ่ามาทำนี่ตัว
เพราะว่ามันอยู่ในอ่านนี่
ดูหัน
เออ เป็นน้ำสางสางเก่า แหม แล้วก่อนมูแล้วเนาะ คอยสิคุดคอยไม่ได้คุดเลย ก็แต่จับปลาด้วยนี่ สงสัยเขาให้พักผ่อนแค่นี้
เจริญทรัพย์ครับ
ว่าเบิ่ง
ผมเป็กเจริญทรัพย์ครับ
ว่าซัดๆได้ไหม
ผมเป็กเจริญทรัพย์ครับ มารีวิวไฮเทคตัวใหม่
เย่ หัวปลาเฮ้ยหยัง หัวปลาเข็ง
หัวปลาเข็ง
เอาละตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ได้ไหมล่ะ อุ้ยลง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 แล้ว ได้ไหมล่ะ มาจับไหม โอ้ยนั่นนั่นนั่น อู้ใหญ่เอง <laughs> ตื่นกี่ต้มเต็มเต็ม
เกือบสองโลแล้วเนาะ ตัวกินโลแปด
ได้สองตัวแล้วครับตัวใหญ่ เนี่ยสองตัวแล้ว
เดี๋ยวกดเล่นเอาไป เอาอะไรเนี่ยกดเล่นแล้ว
โอ้ มาอีกแล้วครับ
ผมยางสูงแล้วบนไม่อยากที่หรอก
เออเอา
อยากที่หลอดอ่ะ ปวดว่ะ
โอ้มีแต่รุ่นสุดยอดเลย ได้เกิดแล้ววันนี้ครับเขา
ก็มีเย็นเนาะ อยู่ซ้ำ
ไปไปญี่ปุ่นเว้ย
ไปอยู่บน
เดี๋ยวมานี่เลย
เขาไงใส่ลงอยู่เลยล่ะ นู่นไหน
เมื่อกี้เจ้าของสระโดนแกล้งครับ <laughs> โดนคิดตมแล้วครับ ก๋วยเจ๋ง
นี่ก๋วยเจ๋งส่งผมให้ฮะก๋วยเจ๋งเนี่ยแค่ธรรมดานะ กว่าจะมีก๋วยเจ๋งได้ต้องหากันเจอนะนี่ สามอำเภอ
ไปเอง
อ่า
หนาวเย็นบัดหนาวเย็น
ผมมีหรอก ผมมี
นี่
ความ
อย่าอย่าว่า แรกไปกินก่อนแล้วกันอย่าว่า
จังหวะเลย
ลงเลยลงเลย เออ ลงเลยลงเลย
เอาจากไหนขับไปกินเผาซะหน่อยนี่ไหนหรือหรือต้มปลากินอยู่สิ
นักแล้ว
เออ
แต่ว่าต้มอยู่พี่มีเครื่องมีหยังบ่ล่ะ
เออ มันโคตรหู้บ่ได้เออ
มีมีปลาโหลดอุ้ยปลาโหลดปลาโหลด
โอ้โหโอ้โห
ปลาปลาดุก
อ๋อปลาปลาดุก
สองตัวสองตัว
เออปลาดุก นี่
โอ้ยให้มันได้เกิดในเถอะอีพ่อ
โอ้ยไปเกิดจังไหน
ปลาตัวนี้น้อยหนึ่ง
เอานี่น้อยฉะนั้นนะอันลูกปลายังมาเอามาหมกกิน
โอ้ยมันเป็นยามมัน
เอออะไรกันยามมันคือกันตอนนี้ยามยากยามโควิด เห็นว่ามีเอียนออกแล้วใช่ไหมเห็นบ่มี มันดุดดิ้นเมื่อไหร่
อืม
เชื่อว่าทางซ้ำจังเออเชื่อพนังมองเชื่อไป
<laughs>
แต่ว่าเสื้อก็เจ๊งบ่ เสื้อได้แล้วก็เจ๊งไง
โอ้ยยังยังอยู่ปลาเหลืออยู่ครับแน่ตรงนั้น เหลือแต่ตัวเล็กมั้งเนี่ยโอ้นั่นไปละ
เออไปแล้วเดี๋ยวได้นะ เออเออนะ นี่มองนี่มองนี่
เก็บ ถ้าว่าโอ้ยถ้าบีที่ลงเยอะๆเนี่ย เอาเขี่ยตรงนี้ออกแล้วก็ ทำทางลงอีกให้เลยให้รถดำลงมาอีก ได้ดินเยอะ โอ้ ได้ไปอีกตัวแล้วครับ ฮะ เออ มองหันคือสิใหญ่ อุ้ยนั่นตัวใหญ่เหลืออยู่ เหลืออยู่ โอ้ยยังเหลือตัวใหญ่อยู่ครับ เรียบร้อย ได้ โอ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ลุ้นตามเลย <laughs> ไม่ได้ โอ้ นี่ครึ่งโล โอ้ย <laughs> โดด
โอ้ยตกตก ลงแล้วตกแล้ว
โดดลงคืน
ตัดได้กู
ยักเที่ยว ทำไหม
หกสิบ เอ้ยโอ้ย
โอ้ย เออมันจะต้องคาโลนี่
ดูวิถีชีวิตชาวป่า
โอ้ย โอ้ยตบตบได้เนาะ
แตงบักแตงอีกแล้วมัมเป็ก โอ้มันจะแซ่บคักเนาะ ปิดคลิปไปแน่วะ ปิดคลิปไปแน่
อะไร
ปิดคลิปหน่อย ว้าวอ่ะ โอ้ย ครับปลาหมดแล้วครับโอ้ยยัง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 
เล่เล่เล่
โอ้ยยังเหลืออยู่อีก <laughs> โอ้ยว่าแต่เบิดแหละ
กินแตงโมเลย
อุ้ยยาวเอง อุ้ยอุ้ยหลุดตมแล้ว ไอ้ตัว เห็นแต่หางอ่ะ
สักวาวได้มันเก่า
จะไปสักอยู่ใส่
ห้องน้ำ
ของน้ำนะนะ <laughs> คือนอนเมียเองสักว่า
ครับครับครับ ต้มเองป่ะมาคอต้มเองป่ะ เอาจากไหนเป๊ก เป๊ก
ยังอยู่ดิยังก็ต้องถามข่อยน้ำตัว
อ้าว ต้มเลยต้มเลยต้มเลย มาป้าไข่มาต้มเลย ฮะ
เขาถามว่าปลาต้มอยู่ใส
เออต้มเองพอ
เฮ้ย
เฮ้ยเข่าเลย
ทุกแมงตาย ไปสะเนาะ
เออ โอ้ดินข้างใต้แห้งไง ดินข้างใต้บ่เปียกก็ดีเว้ย ขนาดขนาดมีน้ำไหมนี่
แกนทางไหน รถรถเปิดออกเปิดตมออกรถเล่นลงไปได้
อืม
เนาะ
ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะเอาบรรยากาศ แบบนี้มาให้ชมใหม่อีกครั้งนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็มาติดตามนะโอ้ปลาตัวมึงนี่ ตัวเมื่อกี้นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้อ
โอ้
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่แล้วพี่
ปลาโท ใส่เรียงไซส์เลย ปาด คุณนะ
โอ้ ขนาด ขนาดบ่บ่ได้นี่เนาะ
แม่น
ขนาดว่ายังยังวัดสามรอบบ่เห็นพ้นบ่เห็นพ้นจริงพ้นเลยนี่เนาะ ฮะ ยังวัดสิบรอบบ่เห็นเลยนี่
ประมาณ